มีแสงพระอาทิตย์ส่องมาด้วย ดูสิคะทุกคน หิมะแล้วก็ป่ามีพระอาทิตย์ส่องมาด้วย ตรงป่านั้นนะเห็นไหมคะ ต้นแอปเปิ้ล มีต้นคริสต์มาสเล็กๆนะคะทุกคนที่หน้าบ้าน ถ้ากลางคืนมันก็จะเป็นสีสวยนะ คริสต์มาส ต้นคริสต์มาสนะคะ ถ้ากลางคืนมันจะสวย ดูน้ำแข็งสิคะทุกคน ให้นึกภาพเอาว่าจะ เดินยังไงเนี่ยพื้นดินถึงจะไม่ลื่นเนี่ย หน้าหนาวนะคะ หนาวแล้ว หิมะเต็มพื้นดินเลย วันนี้หวยออกเลขท้ายรถคันนี้เลย ไม่ได้ซื้อเอาไว้ 84 ข้างล่างนะคะ 84 ข้างล่างเลขออกวันนี้ เห็นไหมคะ สวยไหมทางนี้ก็ ดูบ้านแมว อันนี้บ้านแมวนะคะทุกคน บ้านแมว <laughs> มันก็จะเข้าไปอยู่ข้างในนะบ้านแมว ดูประตูเขาสิติดโบด้วยนะ หน้าเทศกาลตรุษจีนไหน เทศกาลคริสต์มาสเขาก็จะมีอย่างนี้นะคะ ยังไม่ดีหรอก ยังไม่ถึงดีหรอก อีกนานอยู่ค่ะ ดูแสงพระอาทิตย์สวยไหมคะ แสงอาทิตย์นะคะ หน้ารถเนี่ยเราก็จะเอาเสียบปลั๊กไว้เพื่อให้มันร้อนนะ ไม่งั้นมันขับไม่ได้เลย มันเป็นน้ำแข็งหมดค่ะ ค่อยๆเดินนะเนี่ย เพราะว่ามันจะลื่นไง เห็นไหม มีแต่น้ำแข็งหมดเลยรถนะ ต้องเสียบปลั๊กเอาไว้ค่ะทุกคน นี่ เสียบปลั๊กเอาไว้ ไม่งั้นมันขับไม่ได้ มันไปไม่ได้ เพราะว่าข้างในมันร้อน ข้างในมันจะหนาว มันจะเย็นมากแล้วมันจะขับไม่ได้ ก็เลยต้องเสียบปลั๊กเอาไว้ ชาร์จเอาไว้อะ ว่างั้นเถอะ ชาร์จให้มันร้อนๆ ต้นแอปเปิลนะคะ นี่เห็นไหม สวยไหมคะทุกคน ดูคร่าวๆก่อนวันนี้ อันนี้นะคะ สโนว์ สโนว์ สโนว์ไม่ลงหรอก มันลงแล้วเมื่อคืนนี้นะ มันก็เหลือแต่หิมะเป็นน้ำแข็งเนี่ย ตรงคลุมพื้นดินอยู่